และน้อยคอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำหากจะดำก็ดำแต่กาย สาวอีสานมองเมื่อนอนแล้วเมื่อคอยใจละลอยคอยหาย เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบอกอยากมา
เข้าก็เข้าไปดิ
อยากมามันหมาย
ก็ไลฟ์อยู่
คอยและปีน้องมียังอายคอยคอยคอยน้องคอยจะหายที่แขกแดงหน้าแล้วไล่หมดจากมาแล้ว
น้องเต้นพี่เชียร์ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมอย่าตีกันนะ
เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่
เป่าเค้กเป่าเค้กที่อะไรมันคีมันตาโลมาอะไรน่ะ
สาวอีสานมองเมื่อดอนละเมอเมื่อคอยใจละลอยคอย
อะไรคีโอพัตตาอะไรเนี่ยไม่รู้ร้านอะไรไม่รู้
เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบอกอยากมา
ฝาก
อยากมามันหมา
ใจส้มด้วยนะ
ย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะ
คอยและปี น้อง
ใช่ คีอะไร เอ้ยสายตาก็ ใช่ใช่มันตาอะไรน่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ขอบคุณนะคะที่
ใช่ครับคืนนี้ไป
ทนฟังน้องออสจนจบ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะต้องไปที่ ไปไหนนะ
เราไปพบกันที่สิริมันตรานะคะ
คีรี
คีรีมันตราค่ะคีรีมันตรา
ขอบคุณนะคะที่
ขอบคุณค่ะ
ต้องลงไลฟ์แล้วนะ
ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ไปครับคืนนี้มีเค้ก คืนนี้มีเป่าเค้ก ใช่เคก็มาฮะเคนี่เคเยาวราช
ถ้าแบ่งกัน ที่นี่ของดังที่นี่เลย
อ้าวจะหาเคเยาวราช มะม่วงเก็บอะไรพี่ มะม่วงอ่ะ เก็บอ่ะ ลูกอะไรไม่รู้ พี่อู๊ดครับมือกล้องพระนครครับพี่อู๊ด
กล้องหรือกอง
กล้อง
อันนี้คือใครครับ ไม่รู้ผมไม่รู้จักมา
โหมะม่วง บ้าบอ
คนบ้าเหรอครับ
บ้าไม่ค่อยมีภาพผมเลยเชื่อป่ะ กล้องในพระนครหาภาพผมยากนะ
เวลาไลฟ์สดอยู่อ่ะอย่าแดกดิ
อืม
ใครพูดจาไม่เพอเลย
ใช่ผู้ชายพอนี่ยอด ที่ห้ามันบ้าบ้าบอ
คนข้างหลังเมื่อกี้พูดจาไม่เพอเลย
ชอบที่เอาผู้หญิงกลางคืนออกคืนตลอดเลย
ปลาหวัดมากิน
ของคุณ
ของใครเนี่ย
ไม่รู้
ฮะ
กลางคืนออกไปไหนวะ
ตีหลี
ชอบไหนตีหลีเหรอ
ตีหลี
เบาดิ
อ้าว
กะหรี่ปั๊บอร่อยพี่ยอดคือซีคิว
ใช่ คือมันต้องตีหลี เดี๋ยวเมียแป๊บนึงนะโดนมันกำลังนี่อยู่ เมียแป๊บนึงนะ
เบาอ่ะ
เมียแป๊บนึงนะ
แถวไหนอะแถวไหนอะ
อ่ะ
แถวไหน
คุยกันนะเอ็ดโด หัวปวดหัว
ได้
ที่เดิมป่ะ
โทรมาง้อจะไม่ให้เล่นได้ไง
ฮัลโหลสวัสดีครับนะครับก็วันนี้นะครับทางโรงเรียนบ้านบ้องตี้ของเรานะครับนำโดยท่านผอ.นรากรกสุวรรณนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ้องตี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับคณะของ
มองนะ แม่งจิ้มมันเกือบหมด มันจิ้มมันเกือบหมดถามอีกคน
นี่ออกชัดเจนนะ
คุณบินและก็คุณ
ฮะ
เสียงออกชัดเจน
เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับรวมถึงดร.
เมื่อกี้ไลฟ์สด
ไม่ได้สดอยู่ไง
รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองนะครับ
ก็อ
ประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ ร่วมด้วยนะครับคุณทัพทิมนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติใจบุญทุกท่านนะครับ ที่วันนี้ได้เสียสละนะครับ เวลานะครับมามอบความสุขนะครับ มามอบสิ่งดีๆนะครับ ให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านม่วงตี้ของเรานะครับ ก็โอกาสสุดท้ายนะครับ
อืม
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ
เราไปกินไม่
ถ้า
เดี๋ยวกลับเขากินวันเกิดวันนี้ไง
มีสิ่งที่บกพร่องนะครับก็ทางโรงเรียนก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าโอกาสวันข้างหน้านะครับก็
อันนี้ของใครของพวกเราอ่ะ
จริงเหรอ
เรียนเชิญ
อร่อยนะ
ไอ้นี่ฉีดเบาหวานหรือเปล่าของคุณค่ะ
ก็สุดนะครับก็ขอขอบคุณมากครับ
ที่ฉีดเบาหวานใคร
ครับ
ไม่รู้อ่ะลองถามเลยที่ฉีดเบาหวานใครอ่ะของเธอป่ะ
เข็มฉีดเบาหวานใคร เนี่ยเป็นของใครครับ
อืม พี่บอกให้เก็บ
ไม่รู้เกี่ยวกับใคร
ที่ฉีดเบาหวานของใครครับ ที่ฉีดเบาหวานของใคร
ฉีด
ประกาศให้เขาประกาศเลยให้เขาประกาศเลยดม
อาจารย์ครับฝากประกาศหน่อยเลยครับที่ฉีดเบาหวานของใคร
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ที่ฉีดหรือที่เจาะเบาหวานนะครับ ของท่านใดนะครับ สามารถมารับได้ที่บริเวณหน้าเวทีนะครับ หรือของคณะครูท่านใดนะครับ
ใช่
คล้ายของแม่
ของใคร
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ที่เจาะหรือที่ฉีดเบาแต่ที่เจาะตรวจเบาหวานนะครับ ก็ของใครนะครับก็สามารถมารับได้ที่บริเวณเวทีได้เลยนะครับ
อืม มันยืนกินอยู่เนี่ยหมดแล้ว หมด อร่อยอ่ะมีวะเนี่ย อร่อย แต่ความหวานของผมกินหมดแล้ว เดี๋ยวมะม่วง มันจิ้มอยู่ในท้อง ไม่เปรี้ยวอร่อย
หมดยัง
ไป สวัสดีค่ะ อย่าเข้าใกล้นะเว้ยเฮ้ย อันนี้ของแรง ปากเสียหน้าเตะปากนะ ของมึงของแรง ของพ่อมึงของแรง อุ้ยขอโทษ แค่นี้นะวางกันนะ
อยู่ข้างหลังผมนะครับ
เดี๋ยวคืนนี้เจอกัน
ส่งออกไปแล้วใช่ไหม
จ๋าแป๊บนึงเดี๋ยววางไลฟ์ก่อน
ยังผมอยู่หลังอาโกผมอยู่หลังอาโก
แป๊บนึงนะแป๊บนึง วันครับ